ราศีพฤษภดาวเสาร์ย้ายดวงของคุณจะดีขึ้นแล้วนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองค่ะ และการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ก็ต้องขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ ขออย่าได้งมงายนะคะ เพราะดวงการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะตรง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ค่ะ YouTube เปิดกว้างให้ใครเข้ามาดูก็ได้ นั่นก็หมายความว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณแต่เพียงคนเดียวนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ดูเพื่อนำสิ่งดีๆ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณค่ะคลิปนี้จะมาพูดถึงชาวราศีพฤษภว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่นะคะ จะย้ายอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะคะ ยาวไปจนถึง 1 มีนาคม 2566 ค่ะ 2 ปีกว่าๆจากนี้ไปชีวิตการงานของคุณจะปรับเปลี่ยนแรงจริงหรือและจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะคะ เพราะว่าช่วงปี 62 ถึงปี 63 หลายๆท่านชาวราศีพฤษภการงานของคุณติดๆขัดๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะปลื้ม ไม่ค่อยจะเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ แถมในบางคนตกงานกระทันหันยังไม่มีงานทำเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บอกตามตรงเลยนะคะว่าชาวราศีพฤษภปี 2 ปีมานี้คุณแย่มากๆนะคะ มีส่วนน้อยมากค่ะที่การงานของคุณดีขึ้น ในบางคนนี่ดีขึ้นแบบชนิดที่ว่าตัวคุณเองก็งงๆนะคะทำไปแล้วไม่ได้คาดหวัง แต่สิ่งที่ได้ตอบรับกลับมาก็คือดีเกินคาด แต่มันส่วนน้อยค่ะ แล้วทีนี้ชาวราศีพฤษภจากนี้ไปก็คือตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะคะ จนถึง 1 มีนาคม 2566 คุณจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยรวมแล้วการงานของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม ดวงจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ ชาวราศีพฤษภ หากใครเข้ามาฟังแล้วก็ให้คอยสังเกต และช่วงไหนเป็นไปตามที่บอกคุณก็จะได้รับมือได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะ การงานของคุณจากนี้ไปจะมีการปรับเปลี่ยนแรงค่ะ ขอใช้คำนี้เลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ เพราะอะไรก็เพราะว่า 2 ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ บางคนฟังแล้วแอบหวั่นใจนะ แค่ได้ฟังคำว่าเปลี่ยนแรงนี่ก็ตระหนกตกใจแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนนี่ ขอพูดนิดนึงนะคะว่าบางคนชาวราศีพฤษภแต่เป็นส่วนน้อยนะคะ ขอใช้คำว่าคุณจะแย่ลงนะ แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ฟังให้จบค่ะ เพราะในบางคนกลับจะดีขึ้น ถึงขั้นที่ว่าดีขึ้นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ใครฟังจบนี่ถือว่าได้กำไรค่ะในคลิปนี้ เพราะในบางอาชีพคุณจะรวยเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ จากนี้ไปงานทุกงานของชาวราศีพฤษภนะคะ อาชีพทุกอาชีพที่คุณทำนั้น หากตรงกับดวงชะตาของคุณ เรียกได้ว่าถูกโฉลกกับคุณเองนะคะ คุณจะดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณจะไม่ตั้งคำถามแล้วว่าตกลงแล้วเราจะอยู่ต่อหรือว่าเราจะพออะไรลักษณะนี้นะคะ คุณจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นกับงานที่คุณทำคนเรานั้นนะคะในแต่ละคนย่อมจะมีอาชีพที่ถูกโฉลก อาชีพที่ทำแล้วดีทำแล้วรวยนะคะทำแล้วเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ จากนี้ไปสิ่งที่คุณทำจะเริ่มชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และคุณไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามแล้วว่าจะอยู่หรือจะพอ หรือว่าจะเดินหน้าต่อลักษณะนี้นะคะ และจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ว่าดาวเสาร์ย้ายปุ๊บคุณจะเปลี่ยนปั๊บไม่ใช่นะคะ ในบางคนจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลง คุณจะค่อยๆมีหนทางในการทำมาหากิน หากใครที่ผ่านมาคุณย่ำแย่แบบไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรทำงานประจำก็เจ้านายก็ไม่ค่อยปลื้มนะคะ คือที่ผ่านมานี่แย่ใช่ไหมคะ ผลงานก็ไม่ค่อยจะเข้าตากรรมการหรือไม่ค่อยเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ จากนี้ไปคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ อุปสรรคในงานของคุณจะลดน้อยลงค่ะ คุณจะมีจังหวะดวงที่คุณจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจากนี้ไปนะคะ จากนี้ไป2 ปีครึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนในงานของคุณค่ะ และคุณจะได้เพื่อนได้ทีมงานที่มีฝีมือนะคะแม้แต่ใครที่รับราชการด้วยรวมด้วยนะคะ จากนี้ไปจะได้ทำงานที่ได้พิสูจน์ฝีมือของคุณเอง คุณจะได้แสดงศักยภาพที่คุณมีอยู่โดยที่ว่าคุณจะไม่ค่อยมีอุปสรรคอีกต่อไปนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่ามันจะหลายสิ่งหลายอย่างคุณจะมี แนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แถมคุณจะได้ร่วมงานกับหัวหน้าที่ดีในบางคนนะ มีลูกน้องที่มีฝีมือด้วยนะคะ โดยรวมแล้วชาวราศีพฤษภจากนี้ไปนะคะ จากนี้ไปนะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คืออาชีพอะไรก็ตาม หมายรวมทั้งหมด พนักงานบริษัทข้าราชการนักธุรกิจแม้แต่คนที่ทำมาค้าขาย อาชีพอิสระต่างๆนะคะ โดยรวมแล้วงานของคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่าสิ่งที่คุณทำนั้นจะดีหรือไม่ดี และอย่างที่บอกจากนี้ไป พนักงานประจำข้าราชการ โอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาผลักดันคุณในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้ตามมาก็คือตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ของคุณจะสูงขึ้น และคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานของคุณเองด้วยนะคะ บางคนจะโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนมากหน้าหลายตา และคุณจะเจอสังคมใหม่ๆจะมีคนพูดถึงคุณมากขึ้น จะเป็นที่จับตาของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะจากนี้ไป และทรัพย์สินเงินทองของคุณก็จะตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างดีขึ้น เงินทองก็จะต้องตามมาค่ะ อย่างแน่นอน หากว่าในหน่วยงานหรือในงานของคุณนั้น มีการเปลี่ยนแปลง โดยโยกย้ายคุณไปไหนก็ตามนะคะให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณจะดีขึ้นในภายภาคหน้าอย่าได้วิตกกังวลกับการโยกย้ายในครั้งนี้นะคะเพราะว่าบางคนย้ายแผนกบางคนย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งไปประจำอีกสาขาหนึ่งที่ไกลกว่าเดิมให้คุณรับรู้เอาไว้เลยค่ะว่าคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจากนี้ไปอย่าได้วิตกกังวลว่าจะโดนกลั่นแกล้งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้มนะคะเพราะสิ่งที่คุณจะได้ไปผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่าจุดที่คุณจะไปนั้นนะคะมันตรงกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้คุณจะเจริญก้าวหน้าและเหมาะกับคุณนั่นเองค่ะ และหากใครอยากเริ่มต้นทำอาชีพที่คุณรักนะคะเช่นค้าขายหรืองานอิสระที่ไม่ต้องมีเจ้านายเบื่อการเป็นลูกจ้างไม่อยากมีเจ้านายคุณก็สามารถทำได้เลยนะคะมันจะมีจังหวะของดวงของคุณค่ะที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจได้นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะยังลังเลไม่แน่ใจแต่จากนี้ไปโดยรวมแล้ว2 ปีครึ่งชาวราศีพฤษภคุณจะเริ่มดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอยากทำอะไรคุณทำได้แต่ถ้าหากคุณไม่มั่นใจให้คุณปรึกษาคนที่คุณคิดว่าคุณนั้น รักเขาและเขาหวังดีต่อคุณนะคะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะหรือแม้แต่ให้ค่อยๆลงทุนไปก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะคุณสามารถทำได้ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณแย่มากๆทั้งการงานและการเงินนะคะในบางท่านแต่จากนี้ไปคุณจะเริ่มสัมผัสเองได้ว่าคุณเริ่มที่จะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วจริงๆแต่แต่ละคนจะดีขึ้นไม่เหมือนกันนะคะแต่มีหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องพบเจอก็คือศัตรูในงานที่คุณทำหรือศัตรูในหน่วยงานของคุณคุณจะไม่สามารถหลีกหนีเขาได้นะคะแต่ว่าเขาจะไม่รบกวนคุณ บ่อยหรือถี่กว่าเหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมานะคะขออย่างเดียวค่ะให้คุณมีสติและอย่าใจร้อนนะคะจากนี้ไปนะหากจะลงมือทำงานอะไรก็ตามค่ะสติให้คุณมีให้มากๆคุณจะมีโอกาสได้ มีช่องทางการทำเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะจากนี้ไปนั่นมันหมายความถึงว่าคุณจะมีช่องทางการทำมาหากินนั่นเองค่ะ หากอยากเริ่มทำอะไรอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ประจำคุณจะมีช่องทางเข้ามาในบางช่วงบางจังหวะนะคะสรุป2 ปีครึ่งจากนี้ไปคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะชาวราศีพฤษภ แต่ดีขึ้นมากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะคะการงานใดๆของคุณ ในช่วง แรกๆมันก็จะติดๆขัดๆบ้างแต่จะดีมากๆเมื่ออุปสรรคหมดไปหรือคุณจะแก้ไขปัญหาได้นั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภจากนี้ไปให้คุณเจริญก้าวหน้าในการงานนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านทุกราศีโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ